สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ 26 พฤษภาคม 2564 นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารในช่วงเวลาค่ำๆนะคะหลังจากที่ทางธนาคารออมสินนะคะเปิดให้จองสิทธิ์ในการยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะก็ต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าทางช่องเนี่ยไม่ได้เป็นพนักงานหรือองค์กรใดๆที่เกี่ยวข้องกับทางธนาคารออมสินนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไปยังทุกๆท่านที่ไม่ได้ติดตามข่าวทางเพจของทางธนาคารค่ะแล้วก็ติดตามข่าวนะคะของทางธนาคารออมสินผ่านทางช่องทางนี้ก็จะคอยเป็นตัวกลางในการอัปเดตข้อมูลค่ะก็เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของทุกๆคนในตอนนี้นะคะก็อยากจะช่วยเหลือทุกคนค่ะแล้วก็ใครนะคะที่จะคอมเมนต์ค่ะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะแต่ว่าขอให้อยู่ในขอบเขตที่พอดีนะคะไม่ใช้คำหยาบคายหรือว่าใช้คำด่านะคะซึ่งทางช่องจะไม่รับผิดชอบใดๆนะคะต่อการกระทำดังกล่าวค่ะ ไปถึงประเด็นนะคะที่จะทำคลิปในวันนี้ก็คือมีหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าเนี่ยได้ข้อความหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือการยื่นกู้แล้วใช่ไหมตอบว่าไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นการจองสิทธิ์ในการยื่นกู้ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดใครที่ได้รับวันนะคะแล้วก็เวลาก็จะแตกต่างกันไปนะคะให้ไปทำการยื่นขอสินเชื่ออีกรอบนึงนะคะตามวันแล้วก็เวลาที่ทางธนาคารเขาได้กำหนดมาค่ะซึ่งจะผ่านหรือไม่ผ่านการพิจารณานั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับขั้นตอนการพิจารณาและก็หลักเกณฑ์ของทางธนาคารเขาอีกหนึ่งรอบนะคะตรงนี้มีหลายๆท่านนะคะสอบถามเข้ามาเยอะมากค่ะแล้วไปตอบคอมเมนต์ไม่ทันนะคะก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยค่ะก็ขออนุญาตออกมาทำคลิปนะคะเป็นภาพรวมตรงนี้เลยค่ะ ไปถึงอีกประเด็นหนึ่งนะคะตามที่ลูกศรสีเขียวชี้นั่นเลยนะคะสองฝั่งนะคะจะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะสำหรับท่านไหนฟังดีๆนะคะท่านไหนที่ยื่นสินเชื่อไปเมื่อวันที่ 13 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วได้รับข้อความ SMS ว่าผ่านการพิจารณาแล้วนะคะในวันนี้ท่านไม่ต้องไปจองสิทธิ์นะคะเพราะว่าท่านนั้นผ่านการพิจารณาแล้วรอทำสัญญาตามวันและเวลาที่เขาได้กำหนดมาก็คือวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะแถบแอปพลิเคชันบน MyMo นะคะเขาก็จะมีการอัปเดตเพื่อให้คนที่ผ่านการพิจารณานั้นเข้าไปทำสัญญาหลังจากทำสัญญาแล้วก็จะได้รับเงินเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ได้รับ SMS แล้วนะคะว่าผ่านการพิจารณาค่ะแล้วก็ท่านที่จองสิทธิ์ได้แล้วนะคะอย่าลืมไปยื่นนะคะขอสินเชื่ออีกรอบนึงตามวันและเวลาที่ทางธนาคารได้กำหนดนะคะขอให้ทุกท่านผ่านการพิจารณาทุกๆคนเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็พยายามที่จะพูดช้าลงเพราะว่ามีหลายๆท่านนะคะคอมเมนต์มาว่าพูดไวเกินไปฟังไม่ทันนะคะก็พยายามพัฒนาและปรับปรุงนะคะต้องขอขอบคุณในคอมเมนต์ตรงนี้ด้วยส่วนคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะทางช่องไปตอบคอมเมนต์บ้างไม่ได้ตอบบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าต้องทำคลิปด้วยนะคะหาข้อมูลด้วยแล้วก็อยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็แท้จริงนะคะก็พยายามที่จะพัฒนาและปรับปรุงนะคะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะแล้วพบกับการอัปเดตข่าวในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ